วันนี้พาเพื่อนๆมาดูอินทผลัมที่ปลูกไว้ที่สวนนะคะ อินทผลัมที่ปลูกไว้นะคะ เป็นเพาะเม็ดทั้งหมดเลยนะคะ เพาะตั้งแต่คือเราเพาะเองนะคะ เพาะเมล็ดเอง แล้วก็ปลูกเองนะคะ เอ่อ ที่สวนที่ปลูกไว้นะ ก็ปลูกไว้ ห้าหก ปีแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวดีจะบอกเพื่อนๆเลยนะ เราไม่ได้มาสวนตั้ง ไม่ได้มาสวนก็คือจะมาสวนเดือนเดือนละครั้งนะคะ เดือนก่อนก็มานะคะ แต่ไม่เห็นอะไรนะคะ วันนี้นะคะ เรามาดูนะคะ อยู่เฉยๆนะคะ วันนี้มาเห็นนะคะว่าอินทผลัมออกลูกเฉยเลยค่ะนะคะ ตกใจมากเลยค่ะ ก็เออมันมันน่าจะผสมพันธุ์ผสมเกสรเองนะคะ ออกสองช่อนะคะ รอบก่อนนะคะที่มามาสวนนะคะ ก็มาส่องดูนะ ก็ไม่เห็นอะไร ก็มองมองอยู่นะคะ ไม่เห็นอะไร ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ออกลูกนะคะ มันก็จะมีพวกนิ่มหรือผึ้งอะค่ะ น่าจะผสมเกสรให้นะคะ นะคะ อินทผลัมนะคะ เพาะเมล็ดนะคะ ปลูกเองนะคะ เอ่อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ได้เห็นผลผลิตนะคะ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าจะมีแบบอินทผลัมที่สวนแบบเพาะเม็ดนะคะ อ่า เราเพาะเองนะคะ อ่า ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่ออกสวน เอ่อ ออก ออกลูกนะคะ อินทผลัมนะคะ วันนี้ก็ อ่า เห็นผลผลิตก็ดีใจมากเลยนะคะ เพาะเมล็ดนะคะ ปลูกเองนะคะ วันหนึ่งไม่คิดไม่ฝันเลยว่า เอ่อ จะมีลูกออกให้เรากินนะคะ เราไม่ได้คาดหวังไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ ไม่คิดว่า เอ่อ จะออกลูกด้วยซ้ำนะคะ รอมาตั้งห้าหกปี โอ้ย โอ้ จะ จะมีโอกาสได้เห็นไหมนะเนี่ย วันหนึ่งมันก็ ก็ได้เห็นนะคะ ปีนี้แค่สองช่อนะคะ ปีหน้าก็น่าจะออกเยอะขึ้นนะคะ ก็น่าจะค่อยๆออกเยอะตาม ตาม อ่า เขาเรียกว่า อ่า ตามกำลังของต้นนะคะ แต่ละต้นนะคะ นะคะ เนี่ย ก็ได้ออกลูกแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ก็ปลูกแบบ เหมือนให้เทวดานะคะ ดูแลนะคะ นะคะ สวนก็จะรกนะคะ เพราะว่าก็ จะมาดูสวนเดือนละครั้งนะคะ นะคะ นะคะ อินทผลัมนะคะ ปลูกไว้ นะคะ ต้นก็เริ่มโตแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ละต้นนะคะ แต่ นี่ก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ออกลูกนะ ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกัน นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ปีหน้าว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ไงก็มี มีนิ่มด้วย ตัวนิ่มใช่ไหมคะ เนี่ย ก็น่าจะช่วยผสมเกสรให้เรา เออทำให้อินทผลัมออกลูกนะคะ เออ เราปลูก เราปลูกแบบธรรมชาตินะคะ นะคะ อันนี้เพาะเม็ดทั้งหมดเลยนะคะ คือเรา เอ่อ ไม่มีตังค์เยอะแยะที่ต้องไปซื้อแบบเอ่อต้นอะไรนะ เอ่อ ต้นเนื้อเยื่อนะคะ แพงด้วยนะคะ เราก็เลยเพาะเม็ดเอานะคะ รอลุ้นเอาได้ก็ได้ก็ไม่ ได้ลูกก็ก็ดีใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ปลูกอย่างอื่นผสมผสานกันไปนะคะ นะคะ อ่า ต้นต้น ต้นหญ้าเนี่ยนะคะ เราก็ปลูกไว้คลุมดินนะคะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> พูดผิดหญ้าเนี่ยก็ปล่อยให้มันขึ้นนะคะ ให้คลุมดินแล้วก็ปีหนึ่งเราก็จะตัดหญ้าครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ปีหนึ่งเราก็จะตัดหญ้าอยู่ครั้งหนึ่ง นะคะ เราก็ได้ปุ๋ยเยอะเลยนะคะ ปุ๋ยพืชสดนะคะ เพราะว่าดินของเราดินมันไม่ มัน มันเป็นดินทรายนะคะ อ่า เป็นดินทราย นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แต่ละต้นก็ใหญ่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าปีหน้านะคะ จะออกลูกกันกี่ต้นนะคะ อ่า ก็ต้องมารอลุ้นกันอีก นะคะ ปลูกไว้ก็ประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวขอ อ่า มีโอกาสก็รอติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ